งบเยอะอยากใช้ของดีแต่ไม่อยากฉีดเยอะนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะจ๊ะ อันดับแรกเธอก็ต้องทำไฮฟู่สิคะเธอ เธอก็ทำไฮฟู่ไปเลยค่ะสามเดือนทีค่ะเพราะว่าเธองบเยอะนะคะ เออนะคะ ครั้งละหมื่นสองไม่ได้ทำให้ขนหน้าแข้งเธอร่วงหรอกค่ะ เธอก็ทำไปเลยทำไมต้องสามเดือนครั้ง เพราะว่าคอลลาเจนจะสร้างสูงสุดที่สามเดือนนะคะ เธอก็สามเดือนครั้งเธอก็กระตุ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยๆอ้าวแล้วทำทำหนึ่งเดือนครั้งได้ไหมคะหมอ หนึ่งเดือนครั้งคอลลาเจนยังสร้างไม่เสร็จเลยคอลลาเจนยังเป็นตัวอ่อนเลย ถ้าเธอไปยิงซ้ำในหนึ่งเดือนนะคะ มันก็จะทำลายคอลลาเจนนะคะ ที่เพิ่ง ทำลายคอลลาเจนตัวอ่อนนะคะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จยังไม่แข็งแรงเลยเธอก็ไปยิงซ้ำนะคะ ยิงทำลายยิงทำลายยิงทำลายสร้างทำลายสร้างทำลายนะคะ วนไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเดือนครั้งนะคะกำลังเลิศทำไมต้องยิงทำไมต้องทำไฮฟูเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้น SMAS แล้วก็ที่ชั้นหนังแท้นะคะเออคอลลาไฮเครื่องมือกลุ่มไฮฟูเป็นเครื่องเดียวที่กระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้น SMAS ได้นะคะ อันนี้ก็จัดไปค่ะ ต่อมาทำอะไรคะ เธอก็ใช้โบฉีดโบท็อกสิคะ เออ โบท็อกริ้วรอย ออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อนะคะ ถ้าเธอไม่ฉีดโบนะคะ ร่องบริเวณหน้าผากเธอมันก็จะลึกลงไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเธอฉีดทุกสี่เดือนนะคะ เออ ร่องเธอมันจะไม่ค่อยลึกลงไป มันจะลึกลงไปช้ามาก เพราะว่าช่วงสี่เดือนเป็นช่วงที่โบเริ่มหมดฤทธิ์นะคะเธอนะ ช่วงสี่เดือนเป็นเป็นช่วงที่โบอ่ะมันเริ่มหมดฤทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องฉีดทุกสี่เดือนเพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อมันขยับนะคะ การที่กล้ามเนื้อขยับไปขยับมาจะทำให้คอลลาเจนหัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอจัดไปค่ะ หน้าผากหว่างคิ้วหางตานะคะห้าสิบยูนะคะ เออ ถ้าต้องการแบบของดีจริง ๆ แบบว่าโอกาสดื้อยาแทบจะเป็นศูนย์นะเธอก็ใช้ของของเยอรมันนะคะ ของเยอรมันนะคะ แล้วถ้าเธอมีงบเหลือนะคะ มีงบเหลือ เธองบเหลือเยอะเพราะว่าเธอเพราะว่า choice ในไอ้คำโจทย์ในข้อนี้คือเธอเธอเป็นคนรวยมีตังค์เยอะนะคะ เธอก็ฉีดหน้าผากหว่างคิ้วหางตา แล้วเธอก็ฉีดลิปกรอบหน้าด้วยกระตุ้นคอลลาเจนด้านข้างแล้วทำให้หน้ามันดูละมุนละมุนนะคะ ดูยกดูกระชับนะคะนะเอาแค่นี้พอนะคะ ต่อมามีอะไรอีกนะคะที่เธอควรทำฟิลเลอร์เอานิดเดียวพอเอาข้างละหนึ่งซีซีก็ได้นะคะ ฟิลเลอร์บริเวณอ่าเส้นเอ็นเสริมเส้นเอ็นรอบดวงตาเส้นเอ็นหน้าแก้มแล้วก็เสริมกระดูกทรุดหน้าแก้มทรุดทุกคนนะคะแก่เกินสามสิบทรุดเกือบทุกคนทรุดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเธอก็ใช้ฟิลเลอร์อิตาลีสิคะเออฟิลเลอร์อิตาลีกล่องดำเธอก็ใช้ไปสินะคะเออฉีดแล้วดูธรรมชาตินะหน้าหน้าดูดีขึ้นแบบแลดูเหมือนธรรมชาตินะคะเออแต่มันก็ไม่ธรรมชาติขนาดนั้นหรอกค่ะ มัน มันฉีดอะไรเข้าไปในหน้าน่ะเธอมันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ แค่ว่า คนอื่นเขาดูไม่ค่อยรู้อะค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าโอ๊ยอีนี่สวยขึ้นนะคะทำไมนี่หน้าใต้ตาดูดีขึ้นทำไมหน้าแก้มมันดูดีขึ้นทำไมร่องแก้มมันดูยกขึ้นทำไมหน้ามันดูยกยกขึ้นวะอะไรอย่างงี้ค่ะอารมณ์จะประมาณนี้อีนี่ทำไมสวยขึ้นวะเฮ้ยทำอะไรมาเธอก็อิตาลีกล่องดำข้างละหนึ่งซีซีไปค่ะนะจะเติมปีละครั้งหรือเติมปีละครั้งก็พอมันอยู่นานไอ้ตัวนี้น่ะมันอยู่นาน แล้วก็แบบไม่ไม่มีปัญหาเรื่องบวมๆยุบๆอะไรอย่างงี้ค่ะ เธอก็เติมไปนะคะอ่านะชั้นกระดูก ชั้นกระดูกชั้นไขมันเธอเสริมด้วยฟิลเลอร์ไปแล้วใช่ไหมล่ะเออชั้น SMAS เธอเธอเธอเสริมด้วยไฮฟูนะคะ ชั้นหนังแท้ เธอก็เสริมด้วยไฮฟูกล้ามเนื้อริ้วรอย เธอก็จัดการด้วยโบท็อกแล้วทีนี้เหลืออะไรคะเหลือชั้นหนังแท้นะคะหนังแท้เธอมันถูกกระตุ้นจากไฮฟูอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เวลาแก่นะคะกระตุ้นไฮฟู่อย่างเดียวนะที่ชั้นหนังแท้ไม่พอค่ะถ้าเธอต้องการเป๊ะเธอก็ฉีดเธอเธอก็ฉีด ตัวกระตุ้นคอลลาเจนกลุ่ม P พี แอล แอล เอ สิคะนะนะจากจากอเมริกาสิคะเออตัวนั้นอ่ะเป็นตัวที่เลิศสุดในงานวิจัยนะคะคือแบบยกได้ดีที่สุดนะยกหน้าได้ดีที่สุดนะเออเธอก็เติมไปค่ะนะคะเติมไปก่อนสองขวดนะคะเติมไปก่อนสักสองขวดนะเออกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้ยิ่งทำคู่กับไฮฟูนะคะเออหน้าเธอก็จะดูยกขึ้นหน้าดูเล็กดูกระชับขึ้นผิวเธอก็ดีขึ้นนะคะก็ทำตามนี้แหละค่ะนะไฮฟูไฮฟูฉีดโบนะฟิลเลอร์นะอิตาลีกล่องดำแล้วก็ทำสารกระตุ้นคอลลาเจน พี แอล แอล เอ จากอเมริกานี่ค่ะนี่นี่คือวิถีคนรวยนะคะฉีดของดีแต่ฉีดน้อยๆนะคะแค่นี้ก็สวยแล้วล่ะค่ะนะ